นะครับวันนี้ครับผม เฮาก็สีมา ยามปลาไหลนะครับผมเนาะ บางร้านเฮา กับตุ่มสองหลังครับผม ว่าสิมานบ่มานี่ แล้วก็หนูอีกสามสิบสองหลังครับผม โอ้โหสิมานหรือเปล่าฝนมันตกครับผม มาล่อชมกันนะครับผม ผม มาติดตามครับผมยามหนูครับผม สามสิบสองหลังเฮา เหยื่อหอยเชอรี่ครับ หลังแรกเป็นไงเนาะ ฝนกระตกน้ำเลยครับผม ที่ซุ่มเนี่ย บุปลากันไป ลองเอ้ย หลังแรกของเราก็ผ่านไปครับผม มาดูกันต่อไปนะครับผม คุณนะโอ้ทางหนูครับผมมันก็เป็นตะแลนนี่ครับผม แต่มันก็บ่เลี้ยนมันก็บ่ฝนมันตกครับผม เพราะว่าหยัง พี่ หอยหนูครับผมแกะนะ หอยหนูโอ้ น้องเอ้ย แต่หนูบ่ครับผม เอากันมึงกันตามที่ตามไปเลยครับผม โอ้พี่น้อง ในถือไก่ครับผม ขนไก่ติดอยู่นี่ครับผมนี่นี่ แต่ผมบ่มีตัวครับผมติดแต่ขนครับผม หลังสุดท้ายของเรา โอ้พลาดแล้วครับ แต่ได้ขนครับผม ครับผมมาเบิ่ง บางร้านครับผมเนาะบางร้านสองหลังแล้วก็ ตุ่มสองหลังครับ เหยื่อไก่สับใส่กะปิครับผมสูตรเด็ดเลย หนูห้องก็พลาดไปแล้วเด้อ ฝนมันตก หนูคือที่บอกครับผม เพราะมันยังมาลุ้นกันที่ปลาไหลของเราครับผม เหยื่อสูตรเด็ดเฮา ติดตามครับผม หลังแรกของเรา อาจจะเป็นยังไง มาเบิ่งหลังที่หาครับผม นี่ที่หากะ มันมีตัวครับ มึงบรรยากาศ อ้าวครับผม
ได้หนึ่ง
มาหนึ่งแต้มครับผมปลาคอครับผม เพชรอีโง่ครับผม หนึ่งแต้มใหญ่ๆเลยครับ หนึ่งแต้มครับ
อันนี้บางเป้า
ปลาคอเฮา ใส่ปลาไหลก็ได้ปลาคอนะครับผม บ่เป็นยังครับถือว่าได้อยู่ จับมือเนาะ มือครับผม ครับหนึ่งแต้มครับผมนี่โอ้โหยังครับจำดีอยู่ บักไงครับผม หนึ่งแต้ม เห็นปะ ครับผม ใส่ประมาณแปดขีดครับผม
เดี๋ยวมึงดูหน่อย จู
ไปอีจูครับ ไปอีจูครับผม อีจูเฮา
อีกจูอีกจู
พอจิเป็นยังไงครับผม ดูกันครับ
โอ้ยออกไปจะหนามเนาะ
โอ้ครับผม มิดครับผม มิดจัดเลย เอ ตุ่มเฮานี่ คือบ่เฮ็ดงานหรอครับผม จะได้ไปเปลี่ยนไล่ใหม่บ่
สู้ล้างใส่สู้ล้างเขายังบ่อยากเขา
ครับผม
สู้ล้างสั่ง นี่ใช่ปะ
ลงกันต่อไปครับผม เอาที่มีตัวบ่มานี่ ผมมีตัวเลยครับ มาดูกันต่อไป เบิ้งอีก
เหยื่อหมด
หนึ่งหลังครับผม เป็นยังไง
ตัวอะไรได้เหรอมึง
เป็นครับนายพราน บอมีตัวครับผม ใส่ไปแล้วครับผมเนี่ยเขาก็ โก้งไก่กับปีนะครับ เป็นยาสูตรเด็ดเหรอ
หมดสภาพ เมียมันแห้ง กินบอกแล้ว
ทางถ่ายห้องครับผม ติดตามครับอันนี้สิบห้อง หนึ่งแต้มไหมครับ เฮ้ย
อ้าวมีเว้ย
มีตัวครับผมหลังสุดท้ายของเราครับผม หลังสุดท้ายมีแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับ มาแล้ว หลังท้ายของเรา หลังท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวไปติดตามเมนูนะครับว่าเฮ็ดอิหยังครับผมนี่ ผมปลาไหลครับ ตีแต้มห้อง เราไป ผัดเผ็ดอีกเครื่องครับผม เมนูครับผมผัดเผ็ดปลาไหลครับผมนี่ ปลาไหลเครื่องพร้อม ดูนะ ข้างนอก ปลาไหลครับผม ผัดเผ็ดปลาไหล ติดตามนะครับผมนี่นะครับ
อืม
โอ้
เดี๋ยวผมยางเผ็ดเด้อ
อือเอาละครับ ผักแข้งครับผม ผักแข้งครับ อืม เอาละ อืม สวยสักครับผม
พอละปิดไว้
ปิดไฟเถอะครับผมปิดไฟไป
ทักเดียว อู้ไม่น่าใส่เยอะเลย
เอาครับผมอืม พอครับผม โอ้ เผ็ดจัด ตัวจัดเลยครับผม
อยากกินข้าวทำเลย
พี่
โอ้
อือ
พอได้กินข้าวอยู่
ครับผม
ทางเบื้องบัน มาเนี่ย